สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีแฟนๆ รายการสเต็ปสร้างบ้านนะฮะ แฟนเพจ เก้าสิบหก Stadium แล้วก็ เอส เอ็ม สปอร์ต ดอท คอม นะฮะ วันนี้วันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ก็เป็นวันสงกรานต์นะฮะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ สเต็ปสร้างบ้านตัวแรกอยู่ผมแมนเป็นพงศ์วิมลเศรษฐ์นะครับ ผมมองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมกลางสัปดาห์ฮะ คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซจะพบกับเอเวอร์ตันนะครับ เรทล่าสุดเปิดมาให้อยู่แค่เสมอเอเวอร์ตันนะฮะ ผมมองว่าเรทแค่นี้เองนะฮะ เอเวอร์ตันทำได้แน่นอนนะฮะ หลังจากแย่มานานนะ เจอทีมแย่กว่าอย่างคริสตัลพาเลซนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ วันนี้ให้จิ้มไปเลยฮะ เอเวอร์ตันนะฮะ
สวัสดีครับ สเต็ปสร้างบ้านของผมวันนี้นะครับ ไปดูกันที่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศนัด replay นะครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้เนี่ยเรทออกมาอยู่ที่เสมอกันนะครับเป็นต่อที่เวสต์แฮมเล็กน้อยนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยแน่นอนนะครับแมนยูไนเต็ดอยู่ในช่วงขาลงแล้วนะครับฉะนั้นในเวสต์แฮมเกมเล่นในบ้านของพวกเขานะครับยังดูอันตรายด้วยสถิติแมนยูเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าโอกาสออกเสมอมีครับแต่ถ้าให้เลือกฝั่งชนะน่าเชียร์ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดมากกว่าครับ
สวัสดีครับ สเต็ปสร้างบ้านนะครับ ไปกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับคู่ใหญ่เลยนะครับของลีกนี้นะครับกาลาตาสรายจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่นะครับเฟเนบาเช่เป็นทีมลุ้นแชมป์อยู่นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่รองจ่าฝูงครับแต้มน้อยกว่าเบซิกตัสอยู่หกคะแนน แต่ว่าแข่งน้อยกว่าดังนั้นวันนี้ พวกเขาหมายมั่นปั้นมือที่จะต้องบุกไปชนะให้ได้ครับเพื่อทำแต้มจี้ไล่ขึ้นไปนะครับเพียงแต่ว่ากาลาตาสรายก็เป็นทีมใหญ่ครับแม้ว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะฟอร์มไม่ดีหนักออกไปทางเสมอนะครับแต่ว่านี่เป็นการเล่นในบ้านนะครับเชื่อว่าพวกเขายังไงก็สู้ได้นะฮะไปดูสถิติช่วงหลังเนี่ยกาลาตาสรายถือว่าแพ้ยากในการเล่นในบ้านโดยเฉพาะการเจอกับเฟเนบาเช่เองนะครับเกมนี้ผมยังมองว่าเรทเปิดออกมาให้ เฟเนบาเช่เป็นต่อเนี่ยถือว่าอาจจะโหดไปหน่อยครับยังเชื่อว่ากาลาตาสรายเล่นในบ้านนะครับไม่น่าจะถึงขั้นแพ้เกมนี้ให้เชียร์ไปที่ กาลาตาสรายเจ้าบ้านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะครับ ก็อีกหนึ่งตัวครับ ประจำวันพุธนี้นะครับ ไปดูกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบแปดสุดท้ายนัดที่สองนะครับ คู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับ เปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้ทีมเยือนเป็นบาร์ซ่า ต่ออยู่ที่เสมอก็ครึ่งนะครับ นัดแรกเนี่ยบาร์ซ่าชนะมาก่อน สอง ประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าชั่วโมงนี้บาร์ซ่าฟอร์มไม่ดีครับ นัดล่าสุดก็แพ้กับเรอัลโซเดดมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้ที่บ้านของแอตมาดริดเนี่ยแม้ว่าสถิติช่วงหลังเนี่ยจะเป็นบาร์ซ่าเนี่ยที่บุกเอาชนะได้แต่ดูแล้ว เกมนี้เนี่ยแอตมาดริดคงใส่เต็มที่ครับ เต็มที่เนี่ยผมมองว่า อาจจะเสมอกันไปนะครับ แม้ว่าตราหมีจะจะตกรอบนะครับ แต่ว่าเราอาจจะได้รับทรัพย์ก็ได้นะครับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่แอตมาดริดนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมคมอธิคมภูเก้าลวนนะครับ วันนี้สเต็ปสร้างบ้านเนี่ย เลือกไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างเบนฟิก้าพบบาเยิร์นมิวนิกนะครับ จริงอยู่ที่เกมแรกเนี่ยเบนฟิก้าถือว่าสู้ได้ดีนะครับแล้วเกมนี้ก็จะกลับมาเล่นในบ้านแบบมีผลต่างประตูแค่ลูกเดียวนะครับแต่ผมยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างเหนือกว่านะครับพวกเขาน่าจะระวังตัวพอสมควรแล้วก็น่าจะย้ำชัยนะครับเป็นเกมที่สองได้นะครับบาเยิร์นต่อครึ่งลูก อยู่ต่อบาเยิร์นมิวนิกครับเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกชนะเบนฟิก้าได้นะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับของสเต็ปสร้างบ้านของเราในวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทางหน้าแฟนเพจ เก้าสิบหก Stadium หน้าเว็บไซต์ เอส เอ็ม เอ็ม สปอร์ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้สเต็ปสร้างบ้านลาไปแล้วสวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน